คอลัมน์ คนปลายซอย ปริศนากรรมทักษิณ เมื่อศุกร์ 13 ธันวาในวงสัมมนาพรรคเพื่อไทยที่โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลหัวหิน ทักษิณพ่อนายกทิ้งคำพูดให้คนไทยควรต้องตระหนักคิดเพื่อตื่นรู้อนาคตประเทศผ่านปริศนากรรมที่ยิ่งใหญ่ ว่าตอนนี้ตัวเอง 75 ปีแล้ว เวลาเหลือไม่มาก อาจจะสัก 40 ปี ซึ่งผมบอกตลอดเวลาว่าขอเวลาอีก 40 ปีจะไปเจรจากับพระเจ้าในประเทศไทย ผมหายไป 17 ปียังไงขอเวลาคืนอีก 17 ปีแล้วกัน นับเป็นปริศนากรรมที่ลึกซึ้งมาก องค์กรอิสระที่ควรตีปริศนากรรมนี้แตกด้วยตื่นรู้สู่ภาวะบัวพ้นน้ำคือปปช.ด้วยรับรู้ความจริงจากคำพูดประโยคนั้นของทักษิณ แสดงว่าที่นอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจทำเป็นป่วยจะตายโหงตายห่าในฉับพลันตลอด 6 เดือนนั้น เป็นการจัดฉาก ระหว่างราชทัณฑ์โรงพยาบาลตำรวจและตัวนักโทษเองเพื่อเลี่ยงการนอนคุก แท้จริงนักโทษทักษิณไม่ได้ป่วยอะไรเลยซ้ำแข็งแรงยิ่งกว่าควายตู้เฮียนกระหือรือยิ่งกว่ากระหังหิวซาก ส่งเสียงร้องกูจะอยู่อีก 40 ปีแบบนี้ด้วยแล้วก็ เป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากป่วยทิพสถานเดียว ประเด็นต่อไปในปริศนากรรมของทักษิณ คนไทยต้องใคร่ครวญให้จงหนัก เพราะซ่อนความในลึกซึ้งซับซ้อนซ่อนกลเกม ถึงขั้นเปลี่ยนระบอบและสถาบัน พระเจ้าในประเทศไทยที่ทักษิณบอกจะไปเจรจานั้น ทักษิณหมายถึงใคร เขาอาจบังอาจพูด แต่ผมมิบังอาจเอ่ยถึงสิ่งที่เขาบังอาจเอื้อม และจะขอเวลาอีก 17 ปีคืน คือเวลาที่หนีคดีคอร์รัปชันโกงบ้านกินเมือง ไปเป็นสัมภเวสีอยู่นอกแผ่นดินไทยนั้น ความในของปริศนาคำว่าเวลา 17 ปีคืออะไร แบบไหน อย่างไร เห็นไหม ผมจึงว่าที่ทักษิณประกาศกับเหล่าสาวกเพื่อไทยเมื่อศุกร์ 13 มันจึงเป็นปริศนากรรมที่ลึกซึ้ง ตระหนักแล้วจะตื่นตระหนก เวลาเรารู้ แต่เมื่อถูกถามเวลาคืออะไร ไม่มีใครตอบได้ เพียงรู้ทางมนุษยสัมผัส โดยแยกเวลาเป็นปัจจุบัน อดีต อนาคต อดีตคือเวลาที่ผ่านไปแล้ว อนาคตคือเวลาที่ยังมาไม่ถึง และปัจจุบันคือเวลาชั่วขณะที่เป็นอยู่ มีอยู่ขณะนั้น ดังนั้นที่ทักษิณจะขอคืนเวลา 17 ปีกับพระเจ้าในประเทศไทย ก็คงไม่ใช่ในความหมายอดีตเวลา น่าจะเป็นสิทธิทางการเมือง เป็นใบเบิกทางสู่ความเป็นผู้มากบารมี มีอำนาจควบคุมประเทศ สู่ตำแหน่งนายกเป็นเบื้องต้น และได้รับยศถาบรรดาศักดิ์คืน อาจรวมถึงเครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ถูกเรียกคืน หลังศาลมีคำพิพากษาลงโทษคุกเป็นที่สิ้นสุดด้วย เช่นเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า ชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นมหาปรมาภรณ์ช้างเผือก ปัทมาภรณ์ช้างเผือก จตุรถาภรณ์ช้างเผือก เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย ชั้นมหาวชิรมกุฎ ตริตาภรณ์มงกุฎไทย จตุรถาภรณ์มงกุฎไทย เบญจมาภรณ์มงกุฎไทย เครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่สรรเสริญยิ่ง ดิเรกคุณาภรณ์ชั้นปฐมดิเรกคุณาภรณ์และเหรียญลูกเสือสดุดีชั้นที่หนึ่ง จากการตีปริศนากรรม ผมจะบอกว่าสิ่งที่ทักษิณต้องการได้กลับคืนเป็นแค่ขั้นต้นเท่านั้น คงจำกันได้ ตอนทักษิณเรืองอำนาจ กลุ่มคนเชียงใหม่บอกว่า พระเจ้ามูลเมืองกลับชาติมาเกิดเป็นทักษิณ และปี 2548 ทักษิณขณะเป็นนายก จัดงานทำบุญประเทศ เหิมเกริมนั่งเป็นประธานในพระอุโบสถวัดพระแก้ว ถ่ายทอดออกโทรทัศน์ เกิดเสียงวิพากษ์ว่าตีตนเสมอเจ้า เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมยิ่ง ทั้งไปไหนๆจะแจกจ่ายธงชาติไอ้ผู้คลั่งไคล้ทักษิณคอยโบก เหมือนตอนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จ เจตนาเด่นชัดยิ่งขึ้น ตอนเสื้อแดงนปช.ชุมนุมเผาบ้านเผาเมือง มีการประกาศ แดงทั้งแผ่นดิน ทักษิณสถาปนา กระทั่งขบวนการนปช.ของทักษิณจัดชุมนุมมวลชนที่ภาคเหนือ ประกาศแยกประเทศตั้งเป็นรัฐ มีธงประจำรัฐ มุ่งหมายให้ทักษิณกลับมาเป็นประธานาธิบดี เหล่านี้ถือเป็นสิ่งที่ทักษิณสูญเสียทั้งสถานะและเวลาไปเมื่อ 17 ปีที่แล้ว จะไปเจรจาขอคืนกับพระเจ้าในประเทศไทยอย่างนั้นใช่หรือไม่ ผมอยู่ไม่ถึงได้พิสูจน์หรอก เพราะทักษิณเขาจะอยู่อีกตั้ง 40 ปีเพื่อทวงคืน จึงฝากให้ท่านที่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่อีกมากกว่า 40 ปีขึ้นไป ช่วยจับตาดู ไงแล้วก็หลัง 10 ปีต่อจากนี้ไปแล้ว ช่วยจุดธูปบอกผมด้วยละกัน มาถึงปริศนากรรมทักษิณข้อที่2ข้อนี้องค์กรอิสระที่ควรตีโจทย์จากบทบาททักษิณจนมีดวงตาเห็นธรรมมากที่สุด คือกกต.ทักษิณประกาศในที่สัมมนาพรรคโดยมีนายกแพรในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนั่งอยู่ด้วยว่า เมื่อ2 วันก่อนมีพรก.เกี่ยวกับมาตรการทางภาษีระหว่างประเทศเข้าที่ประชุมครม.ปรากฏว่ามีพรรคร่วมบางพรรคหลบ ป่วย อย่างนี้ไม่ใช่เลือดสุพรรณนี่หว่า ถ้าอยู่ด้วยกันก็ต้องด้วยกันสิ วันหลังไม่อยากอยู่ต้องบอกให้ชัดเจน เราเป็นคนพูดรู้เรื่องห้ามหนี ต่อไปใครหนีก็บอกว่าถ้าหนีก็ส่งใบลาออกมาด้วยง่ายดี ผมเป็นคนเกลียดพวกอีแอบ ตรงไปตรงมาง่ายๆอยู่ก็อยู่ไม่อยู่ก็ไม่ต้องอยู่ ถ้าอยู่ก็ต้องอยู่ด้วยกัน ในเมื่อเป็นนโยบายรัฐบาลร่วมกันแถลงนโยบายคุณยกมือเห็นด้วย พอได้เก้าอี้รัฐมนตรีค่อยๆหลบมือออก ไม่ได้ต้องตรงไปตรงมา พรรคร่วมรัฐบาลต้องทำงานร่วมกันจริงๆตรงไปตรงมา มีอะไรไม่พอใจพูดกัน แต่สิ่งไหนที่เป็นนโยบายรัฐบาลคือต้องทำ ไม่ใช่ได้ตำแหน่งแล้วไม่เอาแล้ว รัฐบาลเป็นนกลไกประชาธิปไตยมีหลายออปชั่น อยากส่งสัญญาณให้รู้ว่า วันนั้นไม่สวยเลย วันที่หายไปตอนพรก.เข้ามันไม่ใช่ลูกผู้ชาย ให้รู้ว่าการทำงานร่วมกันง่ายมาก และบางตอนยังทำตลกประหนึ่งตบหัวกกต.อวดหมาในคอก วันนี้ผมไม่ได้ครอบงำแต่ผมมากกว่าที่ถูกลูกสาวครอบงำถูกใช้ให้พ่อไปทำนั่นนี่ให้หน่อย เงินเดือนเดือนละ700ต้องหาลำไพ่เป็นผู้ช่วยหาเสียง ได้วันละ300กว่าบาท แต่ช่วงนี้งานชุกอาจได้หลายตังค์ ศรีสะเกษก็เตรียมจ้างผมได้นะ เชียงใหม่มีตังหรือเปล่า เมื่อถึงหน้าอบจ.ทีก็จะรวยหน่อย ถ้าจะให้ราคาหอมแดงขึ้นเดี๋ยวส่งรัฐมนตรีแดงไป และจะไปทวงราคาหอมแดงให้และทวงเก้าอี้นายกอบจ.ศรีสะเกษให้ พรรคเพื่อไทยยอมให้คนนอกพรรคควบคุมครอบงำชี้นำกิจกรรมพรรคการเมืองขนาดนี้ กกต.ทะลุแจ้งเห็นจริงตามพรบพรรคการเมืองมาตรา 28 หรือยัง และบทบาททักษิณนั้นเข้าข่ายมาตรา 29 ที่ห้ามมิให้ผู้ใดซึ่งมิใช่สมาชิก กระทำการใดอันเป็นการควบคุมครอบงำหรือชี้นำกิจกรรมของพรรคการเมืองหรือยัง นี่เป็นปริศนากรรมที่กกต.ย่อมใคร่ครวญได้ก่อนที่จะมีใครไปร้องว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ทางด้านการเมืองว่าได้พรรคร่วมรัฐบาลฟังคำขับไล่สายส่งของทักษิณแล้ว ฟังปุ๊บบรรลุปั๊บ ว่านายกตัวจริงบรรลุแล้ว ต้องการนำพรรคประชาชนฝ่ายค้านมาร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล2พรรค284เสียงรวมพรรคธรรมนัสอีก20ก็304เสียง เหลือเฟือ ไม่ต้องอัดอกกับพรรคภูมิใจไทยและพรรครวมไทยสร้างชาติที่ขวางกฎหมายโจรทุกฉบับ จะแก้มาตรา112ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก็ต้าน MOU 44 เกาะกูดจะขุดก๊าซน้ำมันแบ่งเขมรภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก็ต้าน จะเสนอกฎหมายให้การเมืองยึดกองทัพต้องมาอยู่ใต้อำนาจครม.ตั้งนายพลต้องให้ครม.เห็นชอบไม่งั้นตั้งไม่ได้ ภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติก็ต้าน ทำไปทำมาแผนร่วมของเพื่อไทยประชาชนที่จะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงแล้วตั้งสสร.เขียนใหม่ เปิดช่องเอื้อโกงเอื้ออำนาจให้นักการเมืองกินชาติได้ทันเลือกตั้งปี 70 ก็ฝันสลายซะแล้ว พอพรบประชามติสู่การตั้งสสร.เขียนใหม่ฉบับที่สสทำแบบศรีธนญชัย ถูกสวสีน้ำเงินคว่ำแผนปี 70 แดงบวกส้มกินรวบประเทศก็เลยพังพรบต้องถูกดองไปครึ่งปีกว่าจะตั้งต้นใหม่ได้ ถึงตั้งสสร.ได้รัฐธรรมนูญใหม่ยังไงก็คลอดไม่ทันใช้เลือกตั้งอยู่ดี แบบนี้จะเอาภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติอยู่เป็นกรวดในรองเท้าให้ตัวเองเดินกระเพกไปทำไม ก็ไล่มันตรงๆไปซะเลย ทักษิณเข้าสู่แผนเดิม พรรคส้ม143เสียงจากแยกกันอยู่มารวมเป็นรัฐบาลกับพรรคแดง141เสียง แดงส้มรวมกันตีกินเมือง อยากออกกฎหมายจากราชอาณาจักรเป็นสาธารณรัฐก็ทำได้ จะเลิกมาตรา112ก็เลิกได้ จะเอาแผ่นดินใต้เกาะกูดของไทยไปขุดพลังงานแบ่งกับเขมรก็ทำได้แบ่งได้ เพราะสองพรรคเสียงข้างมากในสภา นอกนั้นหมาเห่าเครื่องบิน สีหนาททักษิณในกันทวงคืนจากพระเจ้าในประเทศไทย ผมตีความปริศนากรรมออกมาได้ประมาณนี้ แล้วบ้านเมืองจะเป็นอย่างไรต่อไป ผมบอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าช่วงนี้จนถึงมีนาเป็นช่วงฉายหนังตัวอย่าง ก็ดูตลกสองพ่อลูกขัดหนักขัดเบาไปก่อน เมษาพฤษภา เรื่องถลกหนังหัวสองพ่อลูกถึงจะฉาย เปลวสีเงิน 16 ธันวาคม 2567